สำบายดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้มาทำเมนูพะโล้ พะโล้อ่า นกกระทา พะโล้นกกระทาซื้อนกกระทามาสามตัวเก้าสิบเหรียญนะคะ เก้าสิบเหรียญก็ประมาณสักสาม อ่า สี่ร้อย สี่ร้อยเกือบห้าร้อยบาทนะคะสามตัวนะคะนะคะ เอามาทำพะโล้ พะโล้ของเราก็จะมีรากผักชี มีขิง มีอ่าเปลือกส้ม เราถ้าไม่มีเปลือกส้มไม่ใส่ใบกระวานนะคะ ป่วยกักอบเชย อ่าเม็ดพริกไทยอ่าเม็ดพริกไทยแล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลปึกหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วพะโล้ซีอิ๊วพะโล้นะคะซีอิ๊วไก่พะโล้นะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวไปด้วย โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ มาจ้าเรามาเตรียมน้ำนะคะ ใช้กระทะทำนะคะ เราจะใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วพะโล้ซีอิ๊วไก่พะโล้นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งขวดเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เดี๋ยวไม่พอเค็มเรามาชิมดูได้นะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วประมาณนี้ ตามด้วยเหล้าจีนนิดหน่อยนะคะ ใส่เหล้าจีนนิดหน่อยสักหนึ่งฝาประมาณหนึ่งฝานะคะ ใส่เหล้าจีนไปด้วยประมาณนี้ อ้าวหมดพอดี จากนั้นก็ต้ม ต้มให้เดือดต้มประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนนะคะ ต้มน้ำให้ ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ให้เครื่องเทศมันออกก่อนนะคะ ประมาณสักยี่สิบนาที เราค่อยมาใส่อ่านกกระทาลงไปแล้วก็ต้มอีกประมาณสักสี่สิบห้านาที เพราะว่านกกระทาเนี่ยมันมันเหนียว มันมีความเหนียวนะคะ ถ้าชอบไข่สามารถใส่ไข่ด้วยได้นะคะ แต่ว่าไม่เอาไข่จะวันนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ โอเค ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาจ้า เราต้มไปสักพักแล้วเราก็จะมาใส่ นกกระทาลงไปนะคะ สี่สิบห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวต้องมาคอยกลับนะคะ ต้มไปก่อน มาจ้าเราต้องคอยพลิกนะคะ เพราะว่า นกกระทานี่มันเบาจ้ามันไม่จมนะคะ เราต้องคอยพลิกเข้าไว้ มาจ้าครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะตักออกก่อนพักให้เย็นแล้วค่อยมาหั่นนะคะ โอเคจ้า สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว โอเค พักให้เย็นก่อนจ้า มาจ้าเรามาหั่นกันเลยนะคะ เรามาตัดกันเลยนะคะ ขอใส่ถุงมือก่อน โอเค เราก็จะมาหั่นนะคะ ง่ายๆนะคะ ตรงตูดเราก็ไม่เอา เราก็ตัดตูดทิ้ง ตูดไม่เอา ผ่าครึ่งเลยนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้ ตรงคอเราก็ไม่เอานะคะ คอไม่มีเนื้อนะคะ คอไม่เอา ทีนี้เราก็มาหั่นครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยจ้ะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ ตัวเล็กนิดเดียว คงจะไม่มีเนื้อกินนะคะ หอมมากเลย หอมหอมหอมเครื่องเทศ โอเคนะคะ ส่วนน้ำพะโล้แล้วก็เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เอามาทำพะโล้ตีนไก่กินนะคะ เราไม่ทิ้งจ้าเราเก็บไว้นะคะ เก็บไว้พรุ่งนี้ทำพะโล้ตีนไก่ โอเคจ้า หอมมากเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งก่อน เสร็จเรียบร้อย นี่จ้านี่จ้านี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนู พะโล้นกกระทาจ้าเมนูง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสำหรับใครที่ชอบน้ำจิ้มก็สามารถจิ้มน้ำจิ้มได้นะคะ น้ำจิ้มอ่ะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ น้ำจิ้มไก่อะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ